โอ้โห วันนี้ อาจารย์ก็ยังมาคุม
มาคุมดิไม่คุมไม่ได้
โอ้โห นี่มันต้องแบบดูแลตลอดเลยเหรอครับเงี้ย
คือถ้าพี่โอมไปขี่เนี่ยแล้วมีการผิดพลาดแบบว่าไม่ถูกใจผมเนี่ยผมตีมือเลยนะ
โอ้โห โอ้โหแม่พอเจออาจารย์พอเจอสนามไม่น่ากลัวนะเจออาจารย์นี่น่ากลัวกว่าเยอะเลยเพราะอาจารย์บอกเรามาไงเนี่ย
เพราะว่า คือหนึ่ง
กลัวพลาด
มันเป็นการแข่งขันจริงๆ
โอ้ไม่ใช่เล่นๆเลยครับนี้
คือเพราะว่าเรามันเป็นการแข่งขันจริงๆคือเราต้องจริงจังทุกอย่างคือ ถ้าสมมติเราไปอยู่ในแท็กแล้วหรือว่าเราได้เข้าไปกรรมการแข่งขันแล้วหนึ่งเลยสมาธิต้องแน่วแน่ สอง ต้องมีความมั่นใจในตัวเอง สาม พร้อมตลอดเวลาพร้อมไหมก็เอาเป็นว่าผมว่าเชียร์พี่โอมดีกว่าวันนี้
โอ้
พรุ่งนี้ขอทำเต็มที่นะครับ
โอ้คือจะบอกว่าที่จริงจะมาซ้อมอีกแล้วเมื่อกี้คู่แข่งเขาไปลงแล้วไม่ได้ลงเลย
เขาซ้อมไปแล้วผมเห็นกับตาเลยวันนี้ซ้อมแบบออกเนียนมาก
เป็นไงเป็น โอ้โห โอ้โหเนียนด้วย
ออกเร่งบัมบัมบัมหมุนหมุนหมุนเลย
โอ้โห
มีสิทธิ์โดนบอกว่าผมเคยพูดในคลิปที่แล้วว่าไง ห้ามประมาท
โอ้โหห้ามประมาท
ห้ามประมาทเพราะคู่แข่งเขาก็ขี่ดีเขาก็เร็ว
อย่าประมาทคู่แข่ง
แต่เราก็ทำเต็มที่ของเรา
เต็มที่ของเรา
วันนี้ผมก็มาคุมแต่ว่ายังไม่ได้ซ้อมเพราะ
เพราะว่าฝนอีกแล้ว
ฝนฟ้าอากาศอีกแล้ว เป็นอีกแล้ว
ผมมาทีไรพาฝนมาตลอดเลย
ใช่
ตอนไม่มาดิยังไม่ตกใช่ไหม
ไม่ตก
พอมา
ตกเลย
โอ้โห แต่วันนี้ ลูกศิษย์จะเต็มที่ครับอาจารย์
ก็จะทำให้เต็มผมก็จะคอยดูคุณ
เต็มที่ โอเคอย่าไปตีผมในมือเนี่ยนะตอนจะไปตีผมตอนผม
ผมจะยืนคุมคุณตั้งแต่ออกตัวตั้งแต่ burn ยางเลย
โอ้โห
ถ้าคุณ burn ยางตรงนี้แล้วคุณไม่ออกตัวตรงนี้นะผมจะตีคุณเลย
ไปออก ถ้าผมออกแล้วเป๋ออกขวาอีก
กลับมาผมก็จะตีมือคุณ
โอ้ตามหลักสูตรจริงๆเลยต้องจำไว้
คือว่า อย่างที่บอกเลยออกตรง burn ยางตรงไหนออกตรงนั้นแล้วก็ การใช้คันเร่งที่ดีคือต้องบิดหมดก็คือหมดอย่างนั้นห้ามยกคัน
หมดก็แค่ ห้ามยกเลย
เร่งเลยเด็ดขาดจะเตะเกียร์ไหนก็แล้วแต่ก็คือมือต้องยกต้องใส่อยู่อย่างนั้นเลย
ห้ามยก ฮะ โอเคผมเอาไปจำไว้แล้วไปใช้ปฏิบัติจริงแล้วคนที่ดูคลิปนี้ก็เอาไปใช้จริงได้อ๋อใช้จริง
มันใช้ได้จริงครับมันใช้ได้จริงคือมันเป็นเทคนิคคือการแข่งขันจริงๆเลย มันไม่ใช่แค่ว่า อยู่ๆว่าคนที่ไม่เคยเป็นเลยเนี่ย จะไปลองขี่เองน่ะมันลองขี่ได้นะครับแต่ว่าขอให้อยู่ในทางที่ปิดสนามที่ปิดหรือว่า
ฮะ
ในพื้นที่ที่มันปิดไม่มีแบบว่ารบกวนชาวบ้านเขา
ใช่
ไม่ชาวบ้านเขาว่าเราได้แค่นั้นเองครับ
แต่ที่ที่เราไปล่ะ
ปิด
ไม่
เหมือนกัน
เราผิดเอง <laughs> บ้าเอาหน้าเดี๋ยวผมพาไปดูรถผมก่อนเอาจริงนะ
เราปิดเอง
รถอะไรไม่รู้จะทำทรงเสร็จยังไม่เห็นรถตัวเองเลย
พร้อมไหมน่ะ
เอางี้เราพร้อมแล้วเหลือรถ
พอเราพร้อม
แล้วไอ้เบาหวานเปียกไปไหนแล้วเฮ้ยเบาหวานเปียกไปไหนวะ
กี่รถไปไหนไม่รู้
แม่งเห็นเมื่อกี้จมูกนี่เปื้อนอะไรเต็มเลยขาวๆนี่
เขาทาแป้งมาฝนมันตกก็ทาแป้ง
อ๋ออ๋อแล้วโดนน้ำเป็นคราบๆเคิบๆนี่แหละเดี๋ยวลองไปดูรถก่อน
ใช่ใช่ใช่ แต่ที่เห็นว่ามันมีหลอดด้วยตรงนี้
หลอดอ๋อไม่ได้กินสั่งกาแฟหน้าทางเข้าปะ ไปโอเคเดี๋ยวผมไปดูรถก่อนว่า
เอาเป็นว่าก็ผมเป็นกำลังใจให้พี่โอมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับผมเราเต็มที่ครับเดี๋ยวพาไปดูฝั่งคู่แข่งด้วยไปดูรถเราด้วยไป อันนี้เป็นรถที่พวกเราลงแข่งเนอะก็จะเป็นมีลูกนี่ด้วย เขาเรียกรุ่นอะไรช่างต้น
แฮนด์บนลูก59
แฮนด์บนลูก59นะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวก่อนหน้านี้เราไป test กันที่คลอง14มาเนาะ เวลาที่วิ่งได้ดีที่สุดก็200 เมตรเนี่ยวิ่ง
9 94 9
69นะครับผมแต่ว่าพอมาสนามบุรีรัมย์เนี่ยเป็นไงได้เท่าไหร่
ที่70
70
ไฟมันแข็งกว่ากัน
ไฟมัน
แข็งกันจุด
อ๋อแข็งกว่ากันนะครับผมอ๋อไฟมันแข็งกว่ากันจุดหนึ่ง แต่คิดว่าโดยรวมแล้วเป็นไงพอใจไหม
ยังต้องขยับ
ไม่ <laughs> เราคราวนี้เราจะบอกก่อนนะพอไปเนี่ยพอจะลงนะไปน้ำหนักเกินด้วยเกินมาเท่าไหร่อีกสอง
เกิน2 โลแต่เกิน2 โลมันก็ไม่มีผลมาก
ไม่มีผลอย่างนี้เราต้องไปลดออกอีกไหม ผมอยาก
ไล่เครื่องดีกว่า
งอไปได้เครื่องดีกว่า
เติมเครื่อง
ก็ส่วนเด็กขับในเด็กขับเราเนี่ย
กลับอีกแล้ว
อ๋อกลับอีกแล้วฝนตกก็คือกลับที่พักหมดนะครับผมคือวันนี้ฝนตกกระจายเลยแต่ว่า เรามีรุ่นนี้ด้วยนะอันนี้เขาเรียก แฮนด์บอลลูก59แล้วก็มีพวกมือใหม่ด้วยทีมเราเนี่ยเด็กตั้ง stand อยากมาลงผมละอายคนจริงๆผมว่าไม่เอาไม่เอาอย่ามาทำเล่นอายเขาสรุปมันมาลงเลย
มา
ฮะ ที่หนึ่งแล้วเอาเหี้ยที่หนึ่งด้วยเว้ยโอ้ดูแอคเลยพอที่หนึ่งนี่โอ้ทำรถกูพังอีกพังไหมนี่
ขี่ดีนะ
ขี่ได้ไหม
เขาก็ขี่รถใหญ่ไงขี่รถใหญ่รถทางเขาอยู่แล้ว
อ๋อ เฮ้ยงงว่ะเฮ้ย
แต่กี53เป็นไงบอกดิ
ขี่53เป็นไง
ดูคลิปเดี๋ยวผมส่งคลิปให้เดี๋ยวผมส่งคลิปให้
มีเหรอเดี๋ยวขอเลยเดี๋ยวไปดูตอนไหนมันออกตัว53ด้วยผมไม่รู้นะเดี๋ยวดูพร้อมกันนี่แหละ แล้วก็เนี่ยตอนนี้เด็กตั้ง stand ผมเนาะวิ่งเอาวันนี้ก็บอกว่าพี่โอมเดี๋ยวเอาอาวัตมาวิ่งหน่อยผมโอ้มจะคืนนี้เองขับอะไรวิ่งไปตั้ง stand ไปสรุปว่ามาวิ่งผมลองวิ่งดูสรุปวิ่ง กี่เมตร402 เมตรเวลาอะไร 9.8 เนี่ยเวลาอันดับที่ไหน
เวลาดีสุดอะตอนเนี้ย
ดีที่สุด ในรุ่นอันนี้คือเรียกรุ่นมือ
มือใหม่
ใหม่นะคือเวลาอันดับหนึ่งเลยนะครับผมเท่ากับ
รถช้าสุดด้วยนะคันเนี้ยรถเขามีแต่แรงๆ
ใช่อันนี้คือรถแบบออกเอาจริงนะคือเดิมๆเรามาดูสภาพรถก่อนความพร้อมเรามาเล่นวันนี้กะว่ามาเล่นหรือมาเราจริง
ไม่เล่น
มาเอาจริงๆจังๆนะแล้วรถได้ไหม
รถมันยัง ถ้าเทียบกับคันอื่นรถ
ถ้าเทียบกับคันอื่นอะในรุ่นมือใหม่อะเขาวิ่งมือใหม่ใช่ไหมเป็นไง
เอาจริงนะ
เอาจริงเลย
รถเราไม่กระจอกสุดแล้ว
ก็จอกสุดเลยเหรอเพราะอะไรวะอะไร หนึ่งอะ
รถเขาอย่างน้อยก็ต้องมีแฟลชกล่อง
อ๋อมีแฟลชกล่องมา
มีล้อมีล้อ
ล้อ
รถถ้าเป็นอามันก็มี M อยู่กับ M
อ๋อตัว M เฮ้ยอย่าบอกนะเดี๋ยวเราวิ่งรุ่นมือใหม่วิ่งกับพวก R1M เลย เฮ้ย เอาแล้วอย่างในมึงคัดลื่นด้วยเหรอ จริงเหรอเราขนาดนั้นเราความพร้อมเรารถนี่ไม่ได้ขนาดนั้นเลยจริงๆเฮ้ยเราจะเป็นตั้งแต่รถเล็กจนรถใหญ่กันเลยวะทีมเรา โอ้โห แต่จะบอกนะเฮ้ยผมก็เพิ่งบอกได้ยินเนี่ยมันบอกว่าวิ่ง 9.8 เนี่ยเวลาอันดับหนึ่งแสดงว่าที่พวกเขาที่ขี่พวก ที่เขาเอาไล่ล้อมาแฟดมาเนี่ยเอง
มีคันหนึ่งรถ R1M ตัวใหม่เลย ปีน่าจะปี20วิ่ง 10.4 แต่ว่ารถเขาเร็วกว่าเราไงรถเขาวิ่ง257ของเราวิ่ง236แต่ว่าเราเร็วกว่า
57แต่เราทำเวลาจนถึงเส้นแสดงว่าอยู่ที่แบบการออกด้วยถ้าออกไปดี
ใช่เวลาเราดีกว่า
ก็ได้ก็แสดงว่า ไม่ต้องเป็นเด็กตั้งสแตนละเดี๋ยวเลื่อนขั้นจับมือเลยเฮ้ยให้ทำอะไรบ้างไม่ต้องให้เรียกเลิกเลือก
ให้มันเป็นตัว test ได้แล้วพี่
ไม่รู้ต้องดูผลงานอีกที
คนนี้ไม่ต้องดูอีกเหรอเนี่ย
นู่นมีคนพูด <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวงี้ก็เดี๋ยวรอดูพวกเราอีกทีนะครับผมส่วนตัวผมก็ไม่ได้ซ้อมนะครับผมก็ไม่อะไรผม จัดเลยสนามจริงเลยครับผมเดี๋ยวพาไปดูรถผมก่อนดีกว่าว่าจะรอดไหมไปฮัลโหลสวัสดีครับผม อาจารย์ครับรถผมเป็นไงบ้างครับอาจารย์
ก็เดี๋ยวน้ำมันหมดครับตอนนี้ไม่ได้ซื้อน้ำมัน
ผมยังไม่ได้ขับรถผมเลยครับอาจารย์
เดี๋ยวพาไปซ้อมเราไม่โอ้ยมั่นใจในตัวเองหน่อยพี่ขับรถอ่ะ
มา ดูอะไรยงอะไรเยอะมาดูเฮ้ยทุกคน
โอ้ถังรั่ว
โอ้
ซื้อถังใหม่ด้วยพี่ไม่อยากปะแม่งปะแล้วมันหนัก ถังรั่วซื้อใหม่เลย
คือตอนนี้ถังผมรั่วแล้วมันให้ผมลองเนี่ย
รั่วนานแล้ว
โอ้
ได้อยู่ได้อยู่ฟังเสียงไหมล่ะ
ฟังเสียงหน่อยไป กองฟงกองไฟเหรอ ไฟได้
เปลี่ยนแล้วได้หมดแล้ว
แล้วถังรั่วเนี่ยมันจะลื่นไหมเนี่ย
ไม่ลื่น
มันให้ผมเทสแต่แบบรถแบบไม่สมบูรณ์เว้ยผมก็กลัวดิ
ฮะ
มันต่างเดิมยังไง ฮะมันต่างจากเดิมยังไงกล่องนั้น
ก็กล่องขี้มันพังไง
เอาพัง
อันนั้นใส่ของคนอื่นขี่
เอาเลย
ใช่ อันนั้นยืมของเขามาใส่ ที่ขี่แล้วมันสะดุดอ่ะ เอ็นอยู่ คือสเตอร์อีกน้ำหนักพี่เยอะ
อ๋ออันนี้ตอนนี้เราขึ้นสเตอร์เพิ่มอีก
ใช่เมื่อคืน test ได้แล้ว160 โลหนึ่งวิ่ง160
แต่ว่า โลหนึ่งวิ่ง160 ใครขับ
ใช่คนอื่นเขาวิ่ง190 200
ไม่ต่างกัน
ไม่ยังไม่ได้ไล่ไงเมื่อคืน
ยังไม่ไล่อีก
ใช่
เราคืนนี้โอเคไหมเนี่ย
แต่ก็น่าจะได้แหละผมว่า
แล้วฝนตกด้วยไปไรเนี่ย
ใช่แต่อยากไล่ล้อให้มันลื่นๆหน่อยพี่แต่ไม่ทันหรอกล้อรอบหน้าดีกว่า
รอบหน้าเอาแค่เต็มอันนี้
อันนี้แต่ได้แน่นอนอาจจะมี180 190เคยเห็นอยู่
ใน
คนอื่นขี่ไม่ใช่พี่ขี่
โอ้ก็
ไม่พี่ขี่
น้ำหนักด้วยน้ำหนักเราเยอะ
เอ้ยมี180เอาผมว่า
ได้ไหมได้ก็ได้
น่าจะได้แหละแต่ก็ต้องขึ้นสเตอร์เมื่อกัน เมื่อวานให้คนน้ำหนัก70เท่าพี่ขี่เกียร์6มันช้าๆไปนิดหนึ่ง
โอ้โห
ใช่
เอาเป็นว่าเอางี้ดีกว่าผมก็เต็มที่แล้วกันนะครับผมสนามนี้ก็ตัวผมก็พร้อมแหละที่จริงผมพร้อมตั้งแต่อาทิตย์ก่อนเลย
ส่งกี่คันนี่ส่งกี่คันนี่1 2 3 4
2 4พวกนี้หมดเลย
สปอนเซอร์หมดเลย
อันนี้ทีมงานพวกเราก็ช่วยๆกันไปครับผมช่วยไล่รถแล้วก็ลงสนามก็จัดให้
จัดให้ตลอด
เอาเป็นว่า สนามนี้ผมก็เต็มที่แพ้ชนะก็
มาเต็มที่เลยฝนยังตกไม่หยุดเลย
เอาเป็นว่าสนามนี้ผมก็ เต็มที่ทำให้ดีที่สุดแพ้ชนะก็ถือว่ามองดูเป็นเกมการกีฬานะทุกอย่างก็เป็นการแข่งขันเป็นการกีฬาแล้ววันนี้
แข่งรถหรือแข่งเรือ
เริ่มแรกก็แข่งรถแหละตอนดึกๆกลายเป็นแข่งเรือแล้วนี่เดี๋ยวก็มีฝากพวกเราด้วยนี่มีรุ่นไหนมาคันไหน53,000 เมตรพวกเราเนี่ยนี่ใครขับวะ
หนุ่มทำเลย
ไอเด็กตั้ง stand ใช่ไหม
ไอ้หนุ่มใครขี่วะ
อามพันลำนี่อาม
ไม่รู้ใครขี่ พันลำคนขี่ใช่
เฮ้ยสู้ๆเว้ยสามนี้
อาร์มนี่น่าจะลงทุ่งมานะ
รถตัวเองยังไม่กล้าขี่เลย
อาร์มคนขับเขาพี่
อ๋อ
ถ้าอาร์มนี่น่าจะโดด
รถ ตัวเองยังไม่กล้าลองเลยปะตา
น่าจะแตะขอบฟ้าเหมือนไอ้นั่นอะไอ้อะไรอะไอ้ตา
เด็กตั้ง stand ป้าโอเคก็ฝากพวกเราติดตามด้วยครับผมทั้ง channel 100 โลอาร์มพันลำสายชิวหรือว่าจะเป็น 2T Motorbike นะครับผมพวกเราก็ เต็มที่กับงานนี้ครับผมสำหรับวันนี้ก็ พี่มีแป้งมาเว้ย เอามาดิ
ยืมตังค์หน่อย
โอเคลุย
ไม่มีตังค์แล้ว
เอาใช่นี่
เอางี้เดี๋ยวไป บน stand เลยไป มา
แข่งคลาสเอทั้งสิ้นยกเว้นไนท์โทริสนะครับ ตรงสุดเลยนะ หาไปกองก็วิ่งตรงสุด
@bn99 ศูนย์รวบรวมเกมมือถือมีเกมเป็นพันๆเกมให้ทุกคนเลือกเล่นที่นี่นะครับผมเล่นแล้วสามารถสร้างรายได้เสริมให้กับเรานะครับผมการันตี 1,000,000%ไม่หายไปไหน @bn99 มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับผมแอดไปแล้วอย่าลืมบอกว่ามาช่องสายชิวบิดปอทอบทปลายด้วยนะครับผมรับสิทธิพิเศษเพิ่มอีกมากมายนะครับผม